ครั้งที่แล้วโดนติงไปเรื่องการใช้สายตาใช่ไหมคะพออันเนี้ยค่ะยิ่งตอนเห็นหนูเต้น วนๆที่หนูมั่นใจมากอะ
ตอนโซโล่หนู
โซโล่
ทุกอย่าง
อ่ะ
ดี
มันแบบโอ้โหมีกัดปากเล็กๆด้วยมันแบบ
อยากให้ใช้ทั้งเพลงอ่ะอยากเอาตอนโซโล่ของหนูมาให้ใช้ทั้งเพลง
ใช่ พอกลับมาร้องก็จะ ลดลงแล้วก็ขึ้นใหม่ พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
ดี
อ๋อ
เพราะครูยังบอกเลยว่าตอนแรกอะโซโล่อะดูเหมือนไม่เก่งทางด้านไม่มาไม่เต็มแต่วันนี้มันดูเต็ม
ไม่อันนี้โซโล่หนูช่วยครูคิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอามาแล้วก็ครูก็แก้แล้วพอครูแก้ใหม่รอบนึงหนูก็ว่าหนูไม่ค่อยมันไม่ค่อยต่อค่ะหนูก็เลยบอกครูใหม่ว่าเอา
อ๋อแค่อยากจะขอเสริมโซโล่นิดนึงจะดีมากขึ้นถ้าหนูใช้ช่วงบนตอนนี้หนูใช้ข้างล่างแต่ชุดเราไม่ได้เป็นกระโปรงพึบพับเหมือนแบบที่หนูเต้นลีลาใช่ไหมคะถ้าหนูใช้พวกแขนกับข้างบนมากขึ้นหนูจะดูเก่งอะดูฝรั่ง นิดเดียวอะสักช่วงหนึ่งนะค่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะข้อผิดพลาดเรื่องคีย์มันก็เลยทำให้ทุกคนดูหน้าตื่นตระหนกตกใจไปหมดหน้าเป็นแบบว่านกฮูกแบบว่า มาสิจ๊ะนะจะคือเป็นแบบนี้ไปหมด คือแต่ว่าคนที่ใจสู้อยู่คนเดียวเห็นชัดเลยคือมุกเนี่ยสู้มากคือมันไม่ใช่คีย์ฉันก็รู้แต่ว่าเอาละเดี๋ยวกูเอาหน้าไปก่อนแล้วก็หนูก็เวก็จริงๆเวอะ ไม่ห่วงเรื่องร้องหรอกเพราะเวนั่นนะแต่ว่าพอไม่ใช่เวก็เลยกังวลเรื่องร้องนิดหน่อยว่า มันต่ำไปแล้วฉันร้องไม่ได้หน้ามันก็เลยออกหมดไหลเลยมันก็งุ้ม ดึงเอาไว้ดึงเอาไว้หนูต้องหาใครดึงเอาไว้ส่วนหมวยลี่ระวังการเม้มปากอยู่ตลอดเวลานั้นมันทำให้เราไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรแล้วมันไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกันเนี่ยมาสิเขาเดือดมา เข้าใจที่เรื่องพูดหน้าเดียวหรือยังคือมันไม่มี expression ของอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นมันไม่บอกเลยว่า หรืออะไรสักหน่อยอย่างเงี้ย อันนี้มันไม่มีอ่ะ คือพอหนูยิ้มทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายแต่พอหนู เดี๋ยวดูวิดีโอเพื่อนถ่ายไว้ใช่ไหม ดูเลยถ้าไม่ใช่มาฆ่ากันทั้งเพลงเป็น มัน no thank you มันไม่ใช่อ่ะ มันคือเอาละยกผลประโยชน์ให้กับความที่คีย์มันผิดมันก็ เลยอาจจะเกิดอันนี้แต่ว่าถึงเชื่อแน่ว่าคีย์ถูกก็ไม่ได้ดีกว่านี้สักเท่าไหร่ดูถูกไว้ก่อนเลย ไม่ได้ดีกว่านี้สักเท่าไหร่เพราะว่าความกังวลมันมีแน่เพลงแรกพอเพลงแรกโดนไปเพลงที่สองมันก็โดนแต่ไอ้พวกที่มันไม่โดนเนี่ยเพลงสองมันก็สู้ตายสุดชีวิตเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ลองดูพรุ่งนี้มีเวลาอยู่แค่วันเดียวแล้วที่จะต้องแก้ไข อ่ะต่อไปเพลงสุดท้าย ใครถ่ายให้โอเค เขายังไม่ได้ตั้งวิดีโอ concentrate ไม่ต้องสนใจอะไรใครบอกหยุดก็เฉยๆ
โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ซึ้งใจโอ้ยฉันเหงาจะตายกับเธอมันเลี้ยวแลไหนในว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกัน อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุยเพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม โอเคนะครับนะครับเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะครับนะครับออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ โอ้ยสักนิดสักนิดอาจยังคิดจะถึงกันโอ้ยยังคิดยิ่งหวั่นว่าเธอจะหายไป รู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกัน ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม โอเคนะครับนะครับเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะครับนะครับออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ ตบมือตามด้วย ไป อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม โอเคนะครับนะครับเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาเลยโอเคนะครับนะครับออกมาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาก็อยากโอเคนะครับนะครับเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะครับนะครับออกมาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาก็อยากเจอ
จะบอกว่าจริง ๆ แล้วได้ดูโชว์เนี่ย กึ่งนูดตลอดเวลาเลย เพราะว่า พวกฮีฮีเหล่านี้จะไปโชว์ในห้องน้ำแล้วก็ถอดเสื้อผ้าหมดเลย แล้วก็เต้นผลับผลับฉันอยากให้คนที่ออกแบบเสื้อผ้านั้นไม่ให้เธอใส่เสื้อจังเลย คนหุ่นดีมันก็ดีคนแย่มันก็แย่ มันมีอ้วนสั้นด้วย มันมีอ้วนสั้น แล้วมันพยายามเต้นแบบว่าให้ทันพี่ขายาวเพรียวยาว แต่ว่าข้อดีของอ้วนสั้นมันคือมันสู้ตาย เชิญเลยครับคุณครู
จริงๆแล้ว character ของกลุ่มนี้บอยแบนด์กลุ่มนี้ก็คือความซนทะเล้นขี้เล่นใช่ไหมคะก็มีมุมนั้นแล้วล่ะแต่ว่าได้มากกว่านี้อีกได้มากกว่านี้อีกจริงๆเพราะว่าตอนนี้ที่มันยังไม่สุดเพราะว่ากังวลท่าบางอันอย่างเช่นมีท่าที่ snap เท้าเข้ามาอย่างเงี้ยขาไม่เหมือนกันเลยเต้นผิดจริงๆแล้ว character เพลงนี้แล้วครูเขาดีไซน์ท่ามาอย่าง hook เนี่ยไม่ได้ลายเดียวกันเป็น feel ที่ออกไปตรงไหนก็ได้ถูกไหมคะแต่พอท่อนที่มันพร้อมอ่ะมันไม่ค่อยเห็น ต้องระวังอันนี้มากๆนะคะแล้วก็ถามว่าโดยรวมสนุกไหมสนุกมีอันนึงที่บอกว่าตบมือตามนะครับแต่คนพูดไม่ตบ แล้วให้คนดูตบ แล้วจริงๆแล้วคนอยากจะตบไหม <laughs> คืออันเนี้ยต้องระวังจะพูดอะไรก็ต้องระวังด้วยนะจริงๆโดยรวมอย่างเงี้ยสนุกมากถ้าเกิดว่าไม่กังวลหรือว่า <coughs> ของปูนนะคะ บางช่วงมันสนุกน่ารักมากแต่บางช่วงมันเครียดไป มันจริงจังไปรู้สึกอย่างนั้นนะสองคนนี้โอเค ต้องระวังต้องปรับโทนดีๆหนึ่งก็คือเรื่องช่วงที่พร้อมก็ต้องพร้อมนะครับสนุกได้มากกว่านี้อีกเพราะว่าท่าเต้นถูกดีไซน์มาให้ทะเลนขี้เล่นแอบทะลึ่ง นั้นแบบหน้าตาเนี่ย ยักคิ้วหลิ่วตาได้เลยสามารถขนาดนั้นได้เลย นะคะแล้วก็ระวังตอนช่วงพูดให้เชียร์ให้คนดู cheer up ตามเราอะเราก็ต้องทำนำเขาด้วย นะครับก็เดี๋ยวต้องซ้อมเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวฝากครูเปาดูอันนี้
ครับ
ครับ ทีนี้การร้องเลยอะครับ
ก็ตอนแรกก็ลุ้นกันสามคนว่า ปอนจะเข้าถูกคีย์ไหมแต่ว่า ก็ถูกต้อง
ก็ถูกนะครูก็
มีอยู่อย่างหนึ่งที่มองปอนเนี่ยมอง